ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ อาจารย์เพิ่นจะให้เลขบนล่างมาแล้วก็เลขดับนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้ซื้อบนล่างนะคะหนึ่งในนั้นก็มี16นะคะ เลขออก61นะคะ ออกทกกลับนะคะสำหรับเลขดับล่างนะคะหนึ่งในนั้นไม่มี61นะคะ ดับยูอีกนะคะ ของอาจารย์นี่นับยูตลอดนะคะ บ่ค่อยพลาดนะคะ เดินดีตลอดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ของอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะจะมาแล้วให้เป็นโตใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผือ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บอครับบอครับว่างพอดีเลย
<laughs> เห็นอาจารย์บอกว่าบางครั้งไปออกกำลังกาย
ครับ ครับผมส่งไลน์ไปตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ
เมื่อวานนี่ยากจักหน้อยค่ะกลับถึงบ้านก็2 ทุ่มกว่านะคะก็เลยกลางคืนว่ามันดึกก็เลยบ่โทรกลับ
ครับครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังสบายดีบ่ครับ
ค่ะสบายดีอยู่ <laughs> อากาศหนาวจักหน้อยค่ะแถวบ้าน
ครับแนว ร้อนแนวหนาวแนวเย็นโอ้จะเป็นจังไดอากาศก็ดีเนาะ
ค่ะ <laughs> ฝนก็ตกหน่อยๆบ่ตกหลาย
ครับคนบ่สบายก็
แม่นค่ะ
หลายเป็น หลายก็แค่
ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลง
ลูกหลานก็ดี มันอากาศ แปลก ครับระวังระวังเอาเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้มันก็เริ่มสิกำเริบอีกแล้ว
ค่ะ อากาศเย็น
เป็นยังไงครับสุขจิตบ่ครับพอที่แล้ว
<laughs> ได้แต่ทุนค่ะอาจารย์ มันเป็นเลขจ่ายเครื่อง
ครับเพราะว่า มันไปทั้งบนทั้งล่างไม่จะถูกเด็กอันเด็กใจเครื่องเนาะ
แม่นค่ะ
ของผมก็ไปเป็นตัวกลับซะ
ค่ะ ของอาจารย์ออกตกกลับ เลขดับกระดับอยู่ตลอดนะคะ อาจารย์
ครับครับเด็กรับกับพานเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเก่าแล้วครับ
ค่ะงวดนี้ตามส่งมาในไลน์นี่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแต่สุดเต็มก็ คือผมส่งให้เบิ่งก่อนหวยออกตรงหวดนั่นน่ะมันก็มีอยู่ในนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
แต่ผม ลงคลิป ของผมมันอาจจะบ่คือหมู่หรอกงวดนี้มันสวนกระแสอยู่
<laughs> โอ้ยคือของเพิ่นมันซื้อบ่ได้ดอกค่ะอาจารย์เลขติด8ซื้อบ่ได้เลย
เอาตาม ครับผมเอาตามสูตรผมนี่แหละวัดดวงวัดใจ
ค่ะ
วัดมันเดี๋ยวแต่ตามแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เอาเริ่มเลยครับ
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับเลขเด่นบนล่าง มี6มี7มี3
เด่นบนมี6มี7มี3
บนล่างครับเล่นบนล่างครับมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะเด่นบนล่าง
ครับมี6มี7มี3วิ่ง6กับ7
วิ่ง6กับ7
ครับเอา3ตัวครับ
3ตัว
775
775
771
771
977
977
2ตัว71
71
75
75
77
77
60
60
65
65
66
66
ครับ6คู่ครับบนล่างครับผู้มันอยากกลับเองก็แล้วแต่ครับคืองวดที่แล้วมันเคยออกตัวกลับ
ค่ะ เน้นตัวใดคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์เน้นชุดใด
เอาตัวนี้ เน้น3ตัวนี่771
3ตัวเน้น771
977
977
2ตัวก็71
71
77
77
ครับบนล่างครับ เอาเลข ไม่น่าลงทุนครับอันนี้เลขนับข้างล่างครับ
ค่ะเลขดับล่างเลขไม่น่าลงทุน
ครับตัวกลับมาได้คือเก่าแล้วครับ
ค่ะ
เริ่มเลยครับ มี07
07
58
58
18
18
16
16
03
03
41
41
45
45
29
29
96
96
74
74
52
52
87
87
63
63
90
90
32
32
ครับ15คู่เหมือนเดิมครับ
โตกลับมาได้เป็นบ่คะ
ครับตัวกลับมาได้ครับเพราะว่า ข้างบนกับโบเกียวครับเพราะมันเป็นเฉพาะรับข้างล่าง ครับสูตรเดิมสูตรเก่าน่ะ
ค่ะ
ตามสถิติเดินดี มันเป็นแค่แนวทางผู้ไหนบ่มักคนบ่มักแล้วก็ผ่าน มาผู้คนมักแล้วก็เอาไปตัดเอาไปลดมันจะได้ลดต้นทุนลง
ค่ะ
ตามนี้ ครับ ครับตามนี้แหละครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ เพิ่นกะ ให้มาทั้งเลขบนล่างแล้วก็ให้เลขดับล่าง ดับล่างตรงๆ เลขที่ไม่น่าลงทุนนี่ ดับอยู่แทบทุกงวดนะคะ เดินดีตลอดนะคะสำหรับผู้ใด มักเลขดับนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้ประหยัดทุนอีกนะคะ เพราะว่ามันดับแต่โตตรงๆโตกลับก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขบางท่านบางคนข้องใจตรงใดก็สามารถโทรติดต่ออาจารย์ได้นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบาย แนวทางของอาจารย์แล้วก็จะ อ่านเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรติดต่ออาจารย์ได้นะคะ อาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ งวดวันที่1 ธันวา 2567นะคะ เบอร์โทรของอาจารย์ 0971499689 นะคะ เลขเด่นเด่นบนล่างมี6มี7มี3นะคะ เลขวิ่งสามารถวิ่งได้บนล่างมี6มี7นะคะ จับคู่ให้เลข3ตัว775 771 977นะคะ เน้นที่771กับ977นะคะเลข2ตัวมี71 75 77 60 65 66นะคะเน้นที่71กับ77นะคะสามารถซื้อได้บนล่างนะคะผู้ใดอยากกลับก็กลับได้นะคะสำหรับเลขดับล่างนะคะดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนอนันทิยา เอาชุดเต็มๆให้แคปหน้าจอนะคะ ดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุน07 58 18 16 03 41 45 29 96 74 52 87 63 90 32นะคะ15ชุดนะคะ ดับตรงๆนะคะโตกลับสามารถซื้อได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ